ครูแอนนี่สวัสดีค่ะวันนี้นะ พี่เชฟไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาคะ
พอห่างหายจาก Fit2Fly ไปก็เนี่ยพุงมาเลยครับ
อีกแล้วนะคะเนี่ย
ขึ้นมาอีก5 โลอะครู
จะเอาลงเท่าไหร่
ก็เอากลับไปเหมือนเดิมมาอีก5 โลเหมือนกันครับ
โอเคงั้นวันนี้ครูขอเลยก็คือ1อาการปวดหลังมีอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่
มาจากอะไร
เออ
ทำงานขับรถ
ใช่ครับ
โอเค งั้นยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครูแอนจะพาพี่เชฟทำ inversion ก็คือการกลับศีรษะอย่างปลอดภัยนะคะก็คือเป็นหนึ่งในท่างานวิจัยของเราเนาะแล้วก็จะลดพุงด้วย
อ่ะ
sit up แต่ sit up เรามันไม่ธรรมดาเราจะต้องกลับหัว sit up กันมาดูกันว่าเป็นยังไง
เออ
หันหลังค่ะมา โอเคจับสูงกลางขานะคะ โอเคค่อยๆลีนพิงหลังมาจะเอ้ยนอเดี๋ยวแหมใจร้อนกางขาออกกางขาออกโอเค ค่อยๆเอ็นหลังมาหาครูเลยค่ะเอ็นมา เอ็นนะพิงมาเลยค่ะพิงมาพิงมาช้าๆค่ะมาอีกมาอีกดีมาอีกค่ะเก็บคางเก็บคางเก็บคางดีค่ะมาอีก ดีเก็บคางไว้ดี ดีท่านี้แค่นี้ก็ลดพุงแล้วแทงเข่าข้างหนึ่งขึ้นมาค่ะแทงเข่าหนึ่งข้างก่อนดีอีกข้างหนึ่งมาอัพ ดีกางขาออกช้าๆช้าๆช้าๆลูดมือลง ใจเย็นๆล็อกขาตรงนี้ถูกต้องแล้วค่ะล็อกเลยเยี่ยมมากพี่เชฟ sit up ก่อนเลยไป1นับ2นับอีก ดีไปอีก กินมาเท่าไหร่ออกให้หมด พอก่อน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 ใจเย็นๆใจเย็นอย่าหลับตาอย่าหลับตา ค่อยๆคลายหลังใจเย็นนะคลายหลังเยอะๆค่อยๆเอามือกอดอกเอามองมือตัวเองก่อนครูอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโอเคกอดอก เอามือวางที่ท้ายทอยเลยค่ะเอาประสานที่ท้ายทอยแล้ววางเท่มากค่ะเทปยืดขาขึ้นยาวๆยืดขึ้นไปดียกตัวขึ้นอ๊บ no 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 I mean อยู่เงี้ย ยืดตัวขึ้นไปดีดีมากค่ะดีมาก ทำไมคุณเหนื่อยคะ sit up เพิ่มอีก5 ทีไป up 1 2 3พอแล้วค่ะพอแล้วเอามือจับผ้าเอามือจับผ้าใต้เข่า ลองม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 องจับผ้าใต้เข่ากดขาช้าๆ1 2กด ช้าๆคือยืน โอเค นั่ง เป็นยังไงบ้าง
อุ้ย มัน
ทำไมอยู่ดีเหงื่อแตกงั้นนะคะ
เลือดลงหัว เฮ้ยผมไม่ชอบตอนเล่นนะแต่ชอบตอนหลังจากเล่น
อ่าฮะ
รู้สึกว่ามันหัวมันโล่งดีจังเลยนะ
โอเคแล้วตกลงต้องเล่นก่อนถึงจะชอบไง
โอ้ย ผมไม่น่า sit up เลยวะ
โอเคไว้มาพบกันใหม่ว่าพี่เชฟจะโหลดพุงเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะขอบคุณค่ะ